สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม และช่อง YouTube รับจัดทำทีม Building พบกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับกับรายการที่จะนำสาระความรู้มาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง หลังจากที่มีการจัดตั้งครม.เศรษฐาหนึ่ง แต่ละกระทรวงรัฐมนตรีว่าการแต่ละกระทรวง เริ่ม เข้า ที่กระทรวงแต่ละกระทรวงที่ประจำ ของคณะรัฐมนตรี แน่นอนครับ กับคำถามของใครหลายๆคน กับคำถาม ของผู้ประกันตนผู้ที่ใช้แรงงาน กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคนใหม่ ท่านพิพัฒน์รัชกิจปราการ กับคำถามหลายๆคำถามนะครับที่ถามเข้ามาผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ก็ตาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคนใหม่ ท่านพิพัฒน์รัชกิจปราการ จะมีแนวนโยบายขับเคลื่อน การแก้ไขกฎหมายปรับปรุงเพิ่มสิทธิประกันสังคม ให้กับพี่น้องผู้ประกันตน และ ที่ผู้ประกันตนรู้จัก3ขอ ขอคืนเงินบางส่วน 30% ขอกู้เงิน บางส่วน 30% และขอเลือกเงินก้อนได้ทั้งหมด ถึงแม้ว่า จะส่งเงินสมทบเกิน 180 เดือน ที่สำนักงานประกันสังคมเปิดช่องเปิดประตูให้ผู้ประกันตนเลือกได้นั่นเอง ล่าสุด ได้มีการสื่อสาร ของท่านพิพัฒน์รัชกิจปราการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคนใหม่ จากสารที่แอดมินได้รับ นะครับ จาก ช่องแชท ช่อง YouTube คุยสาระถามตอบสิทธิประกันสังคมกับ HR Channel แอดมินก็เลยอยากจะมาอัปเดต ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง การสื่อสารของรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจปราการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านใหม่ สื่อสาร ดังต่อไปนี้ แอดมินจะอ่านแต่ละถ้อยคำให้กับพี่น้องผู้ประกันตนให้กับผู้ที่ใช้แรงงาน ซึ่งถือว่าเป็น มิติที่ดีเกี่ยวกับการขับเคลื่อน การแก้ไขกฎหมายปรับปรุงสิทธิประกันสังคมหรือเฉพาะ กฎหมาย3ขอที่พี่น้องผู้ประกันตนรู้จัก สาร นะครับได้สื่อสารออกไป ฝ่ายนายจ้างได้ทราบว่า หลังจากนี้ไปอีก4 ปี ข้างหน้า รัฐบาลจะทำอะไรบ้าง และกระทรวงแรงงานได้รับนโยบายจากรัฐบาล จะทำอะไรบ้าง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่ผม ตั้งเป้าหมายไว้ นั่นก็หมายถึงที่ท่านพิพัฒน์รัชกิจปราการตั้งเป้าหมายไว้ ซึ่งท่านอยากจะเห็น กระทรวงแรงงานเป็นกระทรวงเศรษฐกิจเต็มรูปแบบ เพราะคำว่าแรงงาน เข้าถึงทุกภาคส่วน นะครับองค์คาพยพในประเทศไทย และหลังจากได้พบกับข้าราชการผู้ใหญ่แล้ว ท่านพิพัฒน์บอก จะได้ไปพบปะหารือกับ3ฝ่าย ทั้งฝ่ายสภาพแรงงานนายจ้าง และข้าราชการให้ครบ และขอคำแนะนำความคิดเห็น จากทุกฝ่าย ประมวลว่า เราจะเดิน ไปในทิศทางไหน ท่านพิพัฒน์รัชกิจปราการกล่าว และที่สำคัญ นะครับสำคัญมากๆก็อยู่ที่ส่วนนี้ ท่านพิพัฒน์กล่าวว่า ส่วนนโยบายที่ท่านสุชาติ ชมกลิ่นเคยทำเอาไว้ และเป็นนโยบายที่ดีอยู่แล้ว ก็จะทำต่อเนื่อง จะไม่นับหนึ่งใหม่ และจะเร่งเดินหน้าขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วต่อไป ข้อความนี้แหละครับ ท่านพิพัฒน์รัชกิจปราการได้สื่อหรือหมายถึงว่า นโยบายอะไรที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคนเก่าสุชาติ ชมกลิ่น เคยทำเอาไว้ และเป็นนโยบายที่ดีอยู่แล้วก็จะทำต่อเนื่อง นั่นก็หมายความว่า ร่างพระราชบัญญัติกฎหมายแก้ไขปรับปรุงเพิ่มสิทธิประกันสังคมให้กับผู้ประกันตน หรือกฎหมาย3ขอ ขอคืนเงินบางส่วน 30% ขอเลือกเงิน ก้อนได้ทั้งหมด หรือรวมกระทั่งขอเลือกเงิน60งวดล่วงหน้า และ กู้เงินบางส่วนได้ 30% หรือ3ขอนั่นเอง ก็แปลว่าท่านพิพัฒน์รัชกิจปราการ ท่านก็ จะเดินหน้าต่อไม่มีการนับหนึ่งใหม่ ขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วต่อไป นะครับ ซึ่งการสื่อสารแบบนี้แหละครับ ก็เป็นมิติที่ดีกับพี่น้องผู้ประกันตน ผู้ที่ใช้แรงงาน แล้วก็ผู้ที่ติดตาม เรื่องนโยบาย3ขอ จากนั้น ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการได้เป็นประธานประชุมหารือร่วมกับผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงแรงงาน อันนี้ นะครับคือการสื่อสาร ของท่านพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคนใหม่ น่าจะหายข้อสงสัยแล้วนะครับก็ถือว่า ขับเคลื่อนต่อแน่นอนตามที่แอดมินได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้ ว่า ถึงแม้ว่าจะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคนใหม่ หรือท่านพิพัฒน์รัชกิจประการ ท่านจะขับเคลื่อนต่อแน่นอน ก็เป็นไปตามที่แอดมินได้เคยกล่าวก่อนหน้านี้ ถือว่าเป็นการอัปเดตที่ดีแล้วก็เป็นมิติที่ดี นะครับสำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคนใหม่พิพัฒน์รัชกิจประการ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับและก็เป็นกำลังใจ ที่ดีที่สุด นะฮะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube HR Channel ช่อง YouTube คนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม ช่อง YouTube รับจัดทำทีมบิลดิ้ง ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ